สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การซื้อเกียร์ปาเจโร่นะครับมาทำ เกียร์สโลว์กันนะครับ จากรูปคือเกียร์สโลว์ของ มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับ ก็จะมีชุดที่เป็นชุดขับล้อหน้าแล้วก็ชุดที่ขับเพลาล้อหลังแล้วก็ชุดที่เป็นชุดขับเกียร์นะครับ อันนี้ก็ผมก็ซื้อมาในราคา 5,500 บาทนะครับเกียร์ค่อนข้างสวยเลยสมบูรณ์มาก นะครับ แต่ว่า เมื่อผมเอามาลองใส่นะครับกับรถ Isuzu Dragon Eye นะครับปรากฏว่านะครับ ที่รูปนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือชุดเพลาขับท้ายนะครับ มันค่อนมาทางขวามากเลยนะครับ เพราะว่าชุดเพลาด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันนะครับถ้าทำให้ตรงกับเกียร์เนี่ยนะครับ เฟืองเกียร์เนี่ยมันจะต้องเอียงมาทางขวา นะครับซึ่งมันวาง ไม่ได้ครับเพราะว่า ไม่เช่นนั้นเพลามันจะเอียงแบบลูกนะฮะเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างลองเอาเหล็กนะครับงัดยางมาวางเพลาดูมันเอียงมากเลยครับ ถ้าใส่ไปมันคงจะสะบัดหน้าดูนะครับ เราก็คงจะใช้ความเร็วไม่ได้ นะครับน่าจะพังแน่ นะครับ ก็เลยนะครับ ลองหมุนนะตะแคงซ้ายตะแคงขวาดูนะครับ ปรับเอาลงมาแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ เพลามันตรงกับนะครับแกนเพลา เกียร์กับแกนเพลาหลังนะครับปรากฏว่ามันก็ใช้พื้นที่เยอะครับมันก็จะติด ตรงนะครับต่ำไปครับมันก็จะต่ำเกินนะครับ มันคงติดอะครับไม่ได้คงติดท้องเลยนะครับ ทำยังไงก็เอียงครับ ผมก็เลยไปศึกษามาปรากฏว่านะครับ ไอ้เพลาชนิดนี้นะช่างอาจบางคนอาจจะทำได้ก็ได้แต่ผมไม่รู้ว่าทำไง นะครับ แต่เกียร์ปาเจโร่เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับสำหรับการนำไปทำเป็นเหมือน เกียร์ฝากนะครับเพราะก็คือการกลับเกียร์นะครับ ก็คือเอาชุดแกนเพลาหลังที่หมุนในคลิปนะครับที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับที่ผมหมุนอยู่นะครับ เอามาชนกับ เกียร์เลยนะครับส่วนที่มือช่างหมุนอยู่ตรงนั้นก็ไปใส่กับเพลาหลัง นะครับส่วนด้านข้างๆที่มัน ปกติมันเอาไว้ชนเกียร์ตรงนั้นน่ะก็เอามาปั่น ไอ้พวกปั๊มสำหรับ ปั่นไฮดรอลิกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เอาไปดัดแปลงนะครับมันน่าจะเหมาะกับตรงนี้มากกว่าจะได้ไม่ได้ต้องแปลงเยอะนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเหมาะ กับการเอาไปทำตัวปั่นปั๊มไฮดรอลิกนะเขาก็การันตีอยู่ที่ ไม่เกิน 3 ตันในการปั่นนะครับ ซึ่งไม่ต้องใช้ระบบไฟฟ้าของระบบดัมนะครับ และนี่คือตัวช่วยผมครับ เกียร์ Toyota 3L หรือบางทีก็ใช้ 2L ก็ได้ 4L ก็ได้นะครับ ผมหาได้จากเซียงกงวังน้อยครับ ตัวอย่างของ รถนะครับอีแตนนะครับ บ้านผมเรียกอีแตนแล้วกันนะครับ ที่เอาไปใช้ นะครับ เป็นเกียร์สโลว์นะครับบรรทุกได้ 5 ตันเลยนะครับ ก็ทดลองแล้วบรรทุกอ้อยแล้วก็บรรทุก มันสำปะหลังได้ 5 ตันเลยครับ ใช้เครื่อง คูโบต้านะครับ สบายสบายเลยนะครับ ผมจึงไป นะครับเซียงกง นะครับ น่าจะมีหลาย ๆ ที่แต่ที่ไปเจอคือ เซียงกงวังน้อยนะครับ นี่คือแกนหน้า
ใช่
อันนี้คือ
หลัง
เพลาหลัง
เราหลัง
อันนี้คันโยกโลกไอ อันนี้สำหรับล้อหน้า Toyota 3L ใช่ไหม
ใช่ครับผม ล้อหน้าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ครับ อันนี้ร้านห่ออะไร ใช่ไหมรังสิต
บางน้อย
ห่อใหญ่อะไหล่ยนต์วังน้อย
ใช่หอใหญ่อะไรยนบางน้อย
ลองมาดูกันนะครับ ลูกนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่พี่เปลี่ยนใหม่ฮะดูแลลูกค้าดีมาก นะของไม่ดีก็ไม่ให้ โอเคครับ
นี่มันเดี๋ยวไม่
เฟืองก็มีหน้าร้าน เพื่อที่จะให้การดัดแปลงนี้ ไม่ยากนะครับ ก็ให้ทางร้านก็มาหาชุด เฟืองนะครับที่จะไว้ขับหน้าไปด้วยเลยนะครับ ก็ได้มาดังรูปนะครับ แต่ว่า มันก็ยังไม่จบครับ เพราะว่าผมจะต้องไปหาซื้อยอยอีกนะครับ ก็ไปได้อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ไปได้ยอยนะครับของ Toyota 3L เลยก็ที่ เซียงกงหลักสี่นะครับ ก็เป็นร้านร้านหนึ่งนะครับ มี ให้เลือกนะครับ ทั้งเป็นยอยขับหน้ายอยขับหลัง มี เกียร์แบบสวงมีหน้าแปลนนะครับ ผมก็ได้มาในราคาชุดละ1,000แล้วก็ได้ยอยเปล่าๆอีก 1 ตัว 400 บาทนะครับ เพื่อที่จะมาแปลงใส่หน้าแปลนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะพาไปดูวิธีการติดตั้งนะครับว่า Toyota 3L สามารถที่จะ ใส่กับ Isuzu Dragon Eye ได้หรือไม่นะครับ ก็ โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ